เอาเขา
เข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ
พูดเราได้
เอาไปไปไป reset reset ห้าสี่สามสอง
เออเอาเขา
action
เอาเขา
ตอนตอนพี่ออกพี่ออกพูดดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ผมพูดผมพูดเลย
ตอนแรก
ตอนนี้ยายมาพอดี
ๆเลย เราว่าจะเอาเข้าไปในห้องใช่ไหม
เออ เราเข้าว่าจะเอออันนั่นแหละ
เออ
แต่ทีนี้ก็ดูจากคอมเมนต์ FC หลาย ๆ ท่านแล้วก็แนะนำว่าอย่าไว้ในห้องเลยดีกว่า
ใช่
ไว้ข้างนอกจะดีที่สุดแล้ว
ข้างนอกข้างนอกนะ
นอกก็เพราะมันเป็นบริเวณบ้านอยู่ภายในบ้านเราอยู่ไม่ใช่นอกอะไรขนาดนั้น
อืม อ่า แล้วก็ฟังคำแนะนำเนาะ
อืม
FC เราก็ไม่รู้ไง
อืม
เออแต่ว่า
ตามหลัก
เออกิน
เออ
ความเชื่อด้วย
ติดเลยอ่ะ
อืม
หลายคนก็บอกว่าถ้าเอารูปของน้องๆเอ่อของคุณพ่อของเด็กๆเนี่ยไว้ในห้องนอนเนี่ย
กินละ
ไม่เหมาะ
มันจะเอ่อเขาเรียกนะทำให้คนในในในบ้านเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม ใช่
แมน
บ่อย ซึ่งเราก็เห็นหลายหลายคนบอกเหมือนกันหมดเลย
อืม
เออ
หลายคนแนะนำมาว่าอย่าเข้าไป
เออดอกตับโต้งนะ
อืม
เออ
ส่วนที่เหมาะสมที่สุดก็ประมาณตรงไหนพี่เอก
นี่เอาเอ็กเราเลยยืดเลยเอานักขึ้นเลย
ยืดเลยยืดเลย
อ่ะ
เออเนาะ
อืม
อันอันนี้คือเป็นหิ้งพระเนาะ
ใช่ เราผลิตเองแล้ว FC ส่งขามาให้นะครับผม
อ่า
พระน้อง
ได้
นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ
อันนี้เป็นหิ้งพระ
เออ
โอ้ยน็อตน็อตหัวหน้า
เอาติดตั้งเลยไหม
เดี๋ยวเลย
ไปตั้งเลยดิ
ติดแล้วเอาโอเค เดี๋ยวผมไปจับบันไดให้
จัดเลยนี่
เดี๋ยวถามคุณยายคุณยายมีลูกกี่คนคุณยายเนาะคุณยาย
ฮะ
เจ้าเจ้ามีลูกกี่คนเจ้า
สี่คน
สี่คนเนาะ
สี่คน
ไหน
ตายคนหนึ่งยังสาม
ไหน
อ๋อ นะครับผมขอรบกวนถามคุณยายนะมีลูกสี่คนนะครับผม
คุณคุณคุณดูเหล็กหน่อยเส้นยาวตรงผมจะให้มันโดนเส้นสักอันหนึ่ง
ถึงจะให้มันโดนเส้นเหรอ
ไอเหล็กเส้นสักอันหนึ่งนะ
เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธดู
ประมาณไหนดี
โอ้ยเอาทับบนแผ่นบนได้หรอแผ่นบนหน่อย
ถ่ายรูปไหมยัง
เออ นี่ไม่ใช่ฉากไง
มันมันจะดูยังไงล่ะทีนี้
เออ
ไม่แล้วทีนี้ดูดูเหล็กดูเหล็กด้านบนอ่ะ
เอากลางให้ เอากลางให้ได้ป่ะ
อยากได้เหล็กสักเส้นหนึ่ง
มันก็จะ
เดี๋ยวผมยุให้
หรือว่ามุมนี้ก็ได้นี่ฝั่งนี้ก็ได้ถ้างั้นมุมใกล้ๆเสานี่
เอาตลับเม็ดมาดีกว่า เออ เอาตลับเม็ดมาดีกว่า
นี่ก็ได้มั้งใกล้ๆเสานี่ เรารู้เลยนี่เหล็กวิ่ง
ได้พี่บ่าวดู
เอากลางเอากลางหน่อย
ตรงนี้นี่ ฮะนี่นะได้อยุเหรือ
เอากลางกลางเนี่ยกลางเนี่ย
บ่
กลางเออกลางห้องเลยเออกลางห้องเลย
มาแขนง่ายก่อน
อีสูงก็ต้องสูงมากหรอกอันนี้ห้องเลย
เอาเอาลูกคน
เพื่อเพื่อจะได้วางอะไรถึงไหม
ผมมาลงอะไรบ่
อืมใช่ต้องสูงเยอะเนี่ยแค่นี้เลยเนี่ยอ่ะเนี่ย
ครับครับ
มาถ้าเป็นนี่มันจะเสมอได้ฉาก
อันโน้ตยาวๆก่อนนะ
ดูกล้องหน่อยอันดับแรกนะครับ
ความจริงยาไม่มี
เอาเธอเนี่ยเออคือนะ
แต่มีนะจ๊ะ
เดี๋ยวเติมภาพก่อนนะครับทุกท่าน
แต่มีนะจ๊ะ
หนึ่งหนึ่งสองสอง
หนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองสองอ่ะ
เดี๋ยวผมหาน็อตก่อนนะจ๊ะ
แต่ยังไงมันก็เกเรแล้วไม่ไม่เป็นไรหรอก
เอาชัวร์
มันหนึ่งสองสองอ่ะ
ใช่ไม่ตรงกลางว่ะตรงกลางเนาะตรงกลางเล็กกว่าหน่อย อ้าวไม่กลางเหล็กว่ะ
ฮะ
ไม่กลางเหล็ก ไม่กลางห้อง
ใช่เลย
ไม่เอากลางห้อง
ไม่หัวใส่
นี่ นี่เลยนะ
เออได้นะได้นะได้นะ
อันนั้นเหล็กอยู่ตรงนั้น
อ่ะ
เอาเล็กด้านซ้ายไว้นั่นก็ได้
นับถึงว่า
นี่มีน็อตยาวด้วย
อ่ะนี่จะเด็กนี่เลย
เรามาลุ้นกันนะ จะยิงโดน
กัน
เหล็กสักเส้นหนึ่งไหม
เอาเส้นนี้มาเดี๋ยวมันมีพระตลอดนะ
เออเดี๋ยวพระร่วง
จะพระร่วงจะพระร่วง
พระร่วงหล่นไม่ใช่พระร่วง
อืม
ประมาณไหน
เออนี่ดูเออเนี่ยอ่ะ
ไหนนะไอตัวขีดไว้เมื่อกี้นี่
ไหน
ว่าจะยิงใส่เหล็ก
นี่ป่ะ
นี่บ่ นี่บ่
ข้างใน
เออเออ
นี่นี่นี่
ให้ทะลุเหล็กข้างใน
เออเออเออเนี่ยอ่ะ
สักเส้นหนึ่งเพื่อความแข็ง
นี่บอก
เออ
แรงเนาะ
แบบนี้ได้บอก
ใช่
หรือว่าเอาเอาขึ้นไปอีกไหมดู
ไม่ได้พูดเนี่ยได้ห้อยอ่ะ
โดนไหม
โดน
มันจะไม่โดนนะ
ไม่โดน
โน้ตสั้นเกิน
เต็มโดนเลยนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน มันโดนอะไร
เอาซ้ายขวา
โอ้เอากลับมาเยอะเลย
กลับมาประมาณกี่เซน
กี่เส้นกี่เส้นกี่เส้น
เดี๋ยวจะรับเม็ดมาก่อน
เอากะเอา
จะเอาบอก
อืม
สระกะเลย
เรามันวิศวกะอยู่แล้ว
ประมาณกี่นิ้ว
นี่เอากลับมาเท่านี้
เออเอาชัวร์เอาดูดูเอาเอาเอายิงแล้วนี่ชัวร์
นี่บ่
นี่เท่านี้
เออนี่แหละโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน ถูกป่ะ
ทำอะไรติเนี่ย
เฮ้ย พอดีเป๊ะเลย
โอ้ยผมรู้เลย
อ่ะ ผมว่าอาจจะโดนนะรอบนี้
เอ้ยนี่
อืมโดนอยู่
เออ เอาเยอะ
นี่นะเจาะใส่หิ้งพระนะพี่
อ๋อ
อืมเจ้า
เออ ไม่เรากลัวเป็นพลาดร่วงไงนะกลัวเป็นพลาดร่วง
นี่เลยทีกลัวพระร่วงนะ
เออ
ด้านบนยิงไงทีนี้
นี่เอาไปดูเขา
อืม
อืม
หรือว่าเอาตัวเสริมไหม
เดี๋ยว
นี่นะไอตัว
อีกข้างในข้างในดีกว่า
ตัวนอนนะ
เอาข้างในดีกว่า
อืม
ยิงข้างในก่อนเออเดี๋ยวนะ
โดนไหม
โดนโอ้โหฟ้าร่วง
โอ้เจียวเลย อื้อหือมาทานเลยทีนี้
เดี๋ยว
อ่ะฝั่งนี้ก็เอาใช้หัวดำก็ได้เอา
อืม
อ่ะนี่แหละน่าดำดำดี
เอาหัวดำไหม
มีอยู่
อืม
มีอยู่บอก
มีอยู่
อ่าโอเคเอาหัวดำ
เดี๋ยวเราก็จะอัญเชิญพระพุทธชินราชนะไปประดิษฐานในตัวนี้ไอ้ทีนะมันรู้พูดถูกหรือเปล่าจะประดิษฐาน
ได้การ
อืมโอเค
อันนี้ก็ให้น้องได้กราบไหว้บูชาเนาะ
สามเลยไหม
อืม
หัวดำ
เป็นสิ่งที่เหนี่ยวจิตใจ
ถ่ายรูปด้วยนะ
ใส่ใส่ ใส่ทุกรูเลย
ก็เคลียร์ออกหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนมือ
นินินิมนต์เลยไหม
ใส่นิมนต์นิมนต์นิมนต์เลย
นิมนต์เลยเนาะ
ครับผมนิมนต์
เดี๋ยวผมจะนิมนต์องค์
นิมนต์นิมนต์
ครับผม
พระพุทธชินราชนะสิขึ้นไปเอ่อบนหิ้งเนาะ
ไม่โดนไม่โดนอยู่บนอยู่
FC FC บอกว่า รบกวนดูอ่ามีรหัสอะไรใต้ฐานพระหรือเปล่า
เลขเหรอ
เฮ้ย
รหัสเหรอ
มีตัวเลข
อะไรนะ
มีตัวเลข
เดี๋ยว
อืม
นี่เหรอ
ใช่
ใต้ฐานไม่มีเหรอ
มีไหมรหัสอะไร
มีด้านหลังนะสองห้าสี่สี่
โอ้
สองห้าสี่สี่ใต้ฐานไม่มีเหรอ
รหัสใช่ไหม
ใช่พศสองห้าสี่สี่
ไหน
ข้าง
ใส่
แต
ใต้
หวยใส่หวย่ใส่หวย
ใต้ฐานไม่มีนะ
อืม
สายฐานไม่มีไหนตรงไหนเออสองห้าสี่
ใต้ฐานไม่มี นี่ไงหลัง
เอ๊ะ
นี่บ่
เนี่ยนะ
โอเค
โอ้เอาแจ๋วเลย
ไม่มีรุ่นเหรอ
ได้แล้ว
ถ่ายรูปถ่ายเลยหน่อยไหม
เอามาแล้ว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 มาแล้ว
อ่ะประดิษฐาน
เดี๋ยวเราเราจะเริ่มอัญเชิญ
เอาเอาวางเลยเหรอ
เอามาเลย
วางถือไหมเอา
อ่ะ
นิมนต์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 ครับนิมนต์ครับ
อ่ะนิมนต์ครับผม
สาธุ
สาธุสาธุ
อืม อ่ะ
ต้อง
เอาปกปักรักษาน้องๆที่อยู่ในบ้านนี้ด้วย
สาธุ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เด้อ
ฮะ
นะครับฮะ
โอ้
ถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอ้ไหว้สวย
เนี่ยพูดจริงทำจริง
ทำจริงทำจริงเอา
เอาจริงนี่นะ
นิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์
เออเอา เอานิมนต์นิมนต์
โอ้ก็ให้ปรักษาเนาะ
เออ
เออเอา
เด็กๆแล้วก็เราทุกคนแล้ว FC ทุกท่านนะครับผม
อ่า
สาธุ
ให้มีความสุขความเจริญนะครับผมสาธุครับ
สาธุโอ้โห สวย
รักษา
โอ้
เลยบ้านนี้พี่
FC
ยสวย
น้องเอ้ย
ทุกท่าน
เลย
สวยสวย
รวมถึงพวกเราแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับ
โอ้นะครับผม ครับผมให้รวมถึงพวกเราเนาะเรา
อืม
FC ด้วย
อื
นะครับผม
เรียบร้อยฮะ
ม
ให้ดีมีแห้งนะครับผมครับผม
มาดูข้างหน้าหน่อยสวยงามมากเลย
สวยเลยสวยเลย
ครับก็
สวยงามเลย
สวยดีเนาะ
ตั้งใจกงใจกันได้เลย
ถ่ายถ่ายรูปข้างหน้าหน่อย
ได้เลยครับได้ครับ
นะครับด้านข้างได้เลย
ข้างหน้าเนาะ เหลือพื้นที่เลยเนาะ
อืมจำเลย
เหลือพื้นที่เยอะแยะเลย
นี่ FC ครับ
เอาไว้แบบแจกันดอกไม้อะไร
สวยงามนะครับ
เอาเอาเอาออกนิดนึง
เฮ้ย อันนั้นด้วยเมื่อกี้นี่ อ่า พระเล็กๆนะองค์เล็กๆที่
นี่เหรอ
ที่ส่งมาแถมอ่ะเออเอาเอามา
ติดติด ติดหน้าบ้านเหรอ
นิมนต์
สวยเลย
องค์พระพุทธชินราชนะครับผมขึ้นไปบนหิ้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวผมขอยืนหน้าหน้าพักก่อน คุยได้ปิดคุย
เนี่ยอันนี้นะอันนี้เอาไว้ได้ไหมเนี่ย
สวยงามนะครับ ขอบพระคุณเนาะ FC ผู้ใจบุญนะฮะที่
ดูฮะยันเหรอติดไว้หน้าบ้านหรือเปล่า
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เมตตา
ยันบอกอันนี้มีพระด้วยเนี่ย
ครอบครัวของน้องๆนะฮะ
เอาไว้หน้าไว้
เนาะส่ง
เรียบร้อยนะฮะทุกท่านนะการเริ่มทำหิ้งพระแล้วก็
องค์พระพุทธชินราชมาให้นะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งจุดนะครับผม
นิมนต์นะครับเชิญมาประดิษฐานนะหิ้งพระเรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอให้ปกปักรักษานะครับ
ติดตั้งหิ้งพระให้เรียบร้อย นะครับ
น้องๆที่อยู่ในบ้านนี้แล้วก็
อะไรพี่บ่าว
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ไม่เห็นนะ
ทุก.